แล้วก็เดี๋ยวยังเออมาจากไหน หนึ่ง
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับผมพบสุข channel นะฮะในวันนี้ผมก็พอดีผ่าน มาที่วัดสมานมิตรนะครับมาทำธุระในเมือง ก็เลยแวะมา กราบท้าวเวสสุวรรณที่วัดเพราะว่า เคยมีคนถูกลอตเตอรี่ 12 ล้านบาทนะครับ เขาได้มา ไหว้สักการะอยู่ที่นี่ ดังนั้นวันนี้ผมก็เลยจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับมาดู ท้าวเวสสุวรรณที่วัดสมานมิตร กันนะครับ ก็ในยุคนี้นะครับก็เห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆรูปหลายๆองค์นะครับท่านก็ได้แนะนำให้บูชา หรือให้ว่า
หมาหน่อยเว้ย
คาถาเกี่ยวกับท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับเพื่อที่จะปกป้องรักษา
โอ้ ยหมา
เรานะครับเพราะว่าท่านท้าวเวสสุวรรณนั้นท่านก็ดูแลเกี่ยวกับโลก วิญญาณดูเกี่ยวกับโลกมนุษย์ใครทำคุณงามความดีอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วเขาก็จะ มีความมั่งคั่งเกี่ยวกับ เงินกับทองอย่างนี้นะครับ อย่างเช่น หลวงปู่บุญส่งทิตสาโรนี่ท่านก็เค
300 เมตร ไงวัดสมานมิตรเลี้ยวขวา
ยเจอเหตุการณ์เกี่ยวกับโรค ระบาดเมื่อครั้ง ก่อน แล้วก็ได้เจอ ผู้ที่มา เอาชีวิตมนุษย์หรือมา ทำลายมนุษย์ ดังนั้น เขาก็เลยแนะนำให้สวดมนต์เกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณถ้าใครได้สวดแล้วก็จะทำให้ปลอดภัยจากโรคร้ายหรือโรคหาในยุคนั้นนะครับไปได้ ดังนั้นบทคาถาเหล่านี้เราก็
เรียนสมานก็แอรัก
ลองสวดดูกันนะครับ
โอ้คนเป็น
เกี่ยวกับ
ใช่เยอะเลยเหรอ
ท้าวเวสสุวรรณหรือว่าครูบาอาจารย์องค์ไหนบอกหรือว่าบทที่มีอยู่
ใหญ่ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสใหญ่
ตาม หนังสือสวดมนต์เราก็สามารถที่จะเอามาท่องมาสวดก็ได้
ยังไงโอ้นะ
นี่ก็จะถึงหน้าวัดแล้วนะครับท่านผู้ชม
เลี้ยวเต็มรถ อ๋อต้องคัดกรองเหรอ ไม่ใช่ คัดกรองด้วย
อ๋อเขาจะมีตรวจ โควิดด้วย
ครับ คนก็มาเยอะเรื่อยๆใช่ไหมครับ
จ้ามาเรื่อย
สองคนฮะ
ๆมาจากบ้าน
สองคนจักราช
อะไรที่กี่นี่ 36.4
36.4
จ้า จ้า
ใช่ถือต่อ คุณก็มาหลาย
นะฮะถึงวัดแล้วนะครับผมก็จะลงไปดูเลยนะครับ ว่า ท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับอยู่ตรงไหน นะครับก็เดินตามมาดูเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีป้ายบอกนะครับท่านผู้ชมว่าสถานที่ภายในวัด มีอะไรบ้างนะครับนี่เราก็เดินไปตามลูกศร ที่ทางวัด ได้จะทำขึ้นเลยนะครับเนี่ย อ๋อนู่นไงครับ ข้างหน้าของเราก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณมีวิหารหลวงปู่ใหญ่ นะครับเนี่ย เราก็ไปที่ท้าวเวสสุวรรณกันเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โหนะครับมีหลาย ตนมากเลยนะครับท้าวเวสสุวรรณ เนี่ยก็จะมีผู้คนนะครับมากราบสักการะกันไม่ขาดสายเลยที่วัดสมานมิตร ดังนั้นผมก็ได้ พาท่านผู้ชมมาไหว้สักการะกันนะครับ เดี๋ยวเราไป ชมกันได้เลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับผมก็จะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ ท้าวเวสสุวรรณก็จะมีหลายองค์หลายตนมากเลยนะครับท่านผู้ชม ท่านก็จะยืนตระหง่านอยู่ด้านหน้าพระพุทธรูป องค์ขาวใหญ่ นะครับเนี่ย ก็จะมี หลายรูป ลักษณ์ สันฐานไม่มีหลายสี ที่เขาทำขึ้นมาสวยสดงดงามนะครับ เขาก็จะมี เอกลักษณ์หลายแบบนะครับท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะครับ ก็มีหน้าตายิ้มบ้างหน้าตาดูโหดบ้าง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ คุณลักษณะคุณสมบัติของท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ ขณะนี้คนก็จะเริ่มทยอยมากัน เรื่อยๆ และมากขึ้น นะครับ และสิ่งอื่นสิ่งใดนะครับในการไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับท่านก็จะชอบคนที่มีสัจจะ นะครับรักษาคุณงามความดีสิ่งเหล่านี้ก็ย่อมส่งผล ให้เราประสบผลสำเร็จ ได้ เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่า เมื่อเรา อธิษฐาน ขอพรหรือตั้งจิตถึงท่านเนี่ยแล้วเรามีสัจจะ อยู่ในมาตรฐานที่ดีที่งาม ผลนั้นก็ส่งผลเร็ว ถึงเราเช่นกันในวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ